สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star วันนี้นะคะเป็นราศีพฤษภนะคะ คนโสดมาอัปเดต พลังงานความรักกันนะคะ ของชาวราศีพฤษภกันเลยว่า ความรักของคุณนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับพฤษภนะคะ สิ้นปีแล้วนะคะ พลังงานความรักคนโสด ชาวพฤษภ โอ้หกดาบ Wheel of Fortune Knight of Swords ว้าว Page of Cups สองถ้วย ว้าว Death หกไม้ Knight of Cups ว้าวหนึ่งเหรียญ โอ้ พลังงานนะคะ ชาวพฤษภหนึ่ง King of Swords คนเยอะมาก พลังงานดีมาก ว้าว Justice นะคะ ใต้สำรับ โอเคสำหรับพฤษภนะคะ คนโสดผู้อ่านบอกเลยว่า สำหรับ ตอนเดือนธันวาคมนะคะ ที่จะพลังงานเข้าปีใหม่นี้นะ คุณนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้ พบเจอคู่นะคะ นี่มีความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณ 100% เลยนะคะไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา Wheel of Fortune นะคะ อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ในชีวิตคุณนะคะ แต่ไพ่สองถ้วยออกมาขนาดนี้ จะเป็นเรื่องอะไรไปได้ใช่ไหมคะ นอกจากเรื่องความรักเนาะ ความรักคุณมีสิทธิ์ที่จะได้พบคู่นะ ผู้อ่านบอกเลยนะคะ มีสิทธิ์มากเลยสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ มีหนึ่งเหรียญมาด้วยอ่ะ ดูสิข่าวดีนะคะ ที่เป็นข่าวดีจริงๆนะ เป็นไพ่แห่งความ lucky ความโชคดีแล้วนะ Wheel of Fortune แล้วมาเจอหนึ่งเหรียญแล้วมาเจอสองถ้วย ถ้าคุณไม่ได้เงิน คุณก็ต้องได้ความรัก หรืออาจจะได้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อาจจะได้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักโบนัสอะไรก็แล้วแต่ต้อนรับคริสต์มาสปีใหม่นี้จะเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวพฤษภผู้อ่านบอกเลยว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ และสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เดินทางมาจากทางไกล หรือคุณรอคอยอะไรที่เป็นทางไกลนะคะ คนรักนะคะ คนคุยที่เพิ่งเริ่มสานสัมพันธ์กันคุยกันอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ คุณก็รอคอยให้เขาเดินทางมา และเขาก็จะเดินทางมานะคะ เพราะว่ามี Knight of Swords เข้ามาเห็นไหมคะ พุ่งทะยานมาเลยทีเดียว อัศวินถือดาบนี่หมายความว่ามาอย่างเร็วนะ ผู้อ่านบอกเลยนะ ตอนนี้คือถ้าคนของคุณอยู่คนละที่กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศคนละจังหวัด ต่างประเทศ เขาก็จะมาอย่างเร็วเพื่อมาเจอมาเดทมาใช้เวลาอยู่กับคุณนะคะถ้าคุณเป็นคนคุยที่เพิ่งเริ่มคุยเนาะแล้วยังไม่มีสถานะอะไรเขาก็อาจจะมาเพื่อเจอคุณเนาะหรือคนที่โสดโสดโสดแบบโสดสนิทเลยค่ะมาสักพักนึงแล้ว มีสิทธิ์ที่คนที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะเขาจะเข้ามาอย่างเร็วจีนะคะปุบปับกระทันหันโดยที่คุณก็ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะเนี่ย Knight of Swords อัศวินดาบเข้ามาทางไหนล่ะคะเข้ามาได้ทั้งเรื่องการงานของคุณนะคะ6ไม้ การงานของคุณแล้วจากการเดินทางก็ได้นะคะพอ Death ขึ้นมา Death ในที่นี้หมายความว่าเป็นชาวต่างชาติก็ยังได้เลยนะผู้อ่านบอกเลยว่า คนที่เข้ามาเนี่ยมีพลังงานของชาวต่างชาติชาวราศีพิจิกได้แล้วเขาก็มาจากการเดินทาง คือเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณหรือว่าคุณเองคุณเดินทางไปเที่ยวระยะสั้นๆช่วงปีใหม่นี้ระยะไกลๆอะไรก็ได้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกันกับเขานะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาคุณกับเขาให้ได้เจอกันสำหรับคนที่โสดสนิทและรอคอยที่จะเจอคนที่ใช่นะคะเขาจะเข้ามาได้ทั้งในโลกออนไลน์หรือว่างานของคุณนะผู้อ่านมองดูว่าเป็นได้ทั้งโลกออนไลน์และงานนะคะเขาอาจจะเข้ามาทางแอปเดทที่คุณแบบเล่นอยู่หรือว่าทาง เพื่อนทางไลน์หรือ Facebook ก็ได้นะคะเขาอาจจะแบบว่า มีอายุพลังงานที่อาจจะต่างกับคุณแต่เป็นพลังงานที่สดใสเข้ามาแล้วอยากจะทำให้คุณแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วยเนี่ยนะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคุณคนโสดก็คือคุณจะพบกับความรักที่ดีนั่นเอง2ถ้วยเห็นไหมคะมาแล้วแบบมอบความรักความปรารถนาดีมาจีบขายขนมจีบนะคะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในช่วงธันวาคมปีใหม่นี้อย่างแน่นอนเลยนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากเลยอ่ะคนทั้งนั้นเลยดูสิคะมีอัศวินครับ อัศวินถ้วยอัศวินดาบอัศวิน อ๋อแล้วก็มีราชาดาบเห็นไหมคะ คนเป็นธาตุลมค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ธาตุน้ำนะคะพิจิกกรกฎมีนได้แล้วก็เป็นคนที่วัยไม่ต่างจากคุณมากนะคะแล้วเขาเข้ามาแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ตรงๆนิดนึงก็ได้เป็นพลังงานที่แบบมีอะไรก็พูดตรงๆแบบชอบก็ชอบเลยไม่อ้อมค้อมนะคะ King Sword เนี่ยนะ King ถือดาบเป็นพวกแบบ พลังงานแบบเข้ามาตรงๆอ่ะไม่อ้อมค้อมไม่อะไรคือชอบคือชอบอะไรเงี้ยคือชอบก็คุยบอกเลยว่าจะคุยอะไรเงี้ยต้องการคุยแบบซีเรียสจริงจังนะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังด้วยนะคะไม่ได้มาแบบเล่นๆผู้อ่านบอกเลยนะคนคนนี้พลังงานนี่คนกี่คนน่ะมองดูว่าไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะน่าจะ มากกว่า2อ่ะผู้อ่านบอกเลยพลังงานเนี้ยมากกว่า2อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ มาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณพบกับเขาผู้อ่านบอกเลย Wheel of Fortune นะคะ คือคุณอาจจะเคยผ่านอะไรมาที่คุณเสียใจมันผ่านมาแล้วจบมานานแล้ว ตอนนี้คุณโสดสนิท คุณก็จะเปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณเริ่มต้นปีใหม่ดีๆ ในการที่คุณจะพบรักนะคะ ชาวพฤษภคนโสดกับคนที่ใช่นะคะ กับคนที่คุณน่ะวาดหวังเอาไว้หรือว่าขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ แล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพบกับเขาคนนั้นในช่วงเวลาอันใกล้นี้ เพราะว่าเห็นไหมคะหนึ่งเหรียญเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลมอบสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นข่าวดีต้อนรับคริสต์มาสปีใหม่ของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะให้คุณมีพลังงานบวกๆเนาะ energy ดีๆ พร้อมรับคนที่ใช่พลังงานดีๆนะคะ ที่จะเข้ามานะ ชาวพฤษภผู้อ่านเชื่อว่า คุณนะคะจะมีความสุขนะคะในช่วงปีใหม่นี้แน่นอนเลยสำหรับพฤษภมาดูนะคะ Dance Oracle อยากจะแนะนำอะไรให้กับพฤษภคนโสดคะ โอ้ ไพ่บอกว่า flow with divine timing เห็นไหมคะ เวลาที่เหมาะสมมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ขอให้คุณปล่อยจิตปล่อยใจให้สบายนะคะ ให้มัน flow ไปเลยนะคะ บางทีไม่ต้องไปโฟกัสมาก อะไรที่เราไม่โฟกัส อยู่ดีๆก็มาซะอย่างนั้นนะคะ divine timing หมายถึงว่าเวลาที่เหมาะสมก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เวลาที่เหมาะสมสำหรับ คุณกับคู่ของคุณน่ะกำลังจะเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะให้คุณปล่อย ไปตามธรรมชาติเลยนะคะ คุณเจอเขาคุณก็แค่เปิดใจคุยกับเขาคนที่เข้ามา หรือแม้กระทั่งคุณคุยกับใครอยู่เพิ่งเริ่มต้นสานสัมพันธ์ คุณก็เปิดใจให้มากขึ้น ถ้าคุณได้รอคอยที่จะเจอกัน แล้วคุณได้มีเวลาที่จะเจอเขา เขามาหาคุณนะคะ ก็ขอให้คุณเปิดใจใช้เวลาเรียนรู้เขานะคะ เพราะทุกอย่างมันต้องเรียนรู้และใช้เวลาเนาะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแบบ เจอแล้ว เราก็ต้องดูว่าเรากับเขาเข้ากันได้มากแค่ไหนเนาะไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะคะ เวลามันจะจัดสรรลงตัวของมันเองนะคะ แล้ว Inner Goddess ล่ะคะ อยากจะแนะนำอะไร ขอใบหนึ่งให้กับพฤษภค่ะ โอ้ Daughter of the Sacred Heart โอเค คุณมีหัวใจที่งดงามอยู่แล้วนะคะ คุณมีหัวใจที่เขาเรียกว่าอะไร งดงามนะคะ คุณมีความคิดที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย คุณมีจิตใจที่มีเมตตาเป็นผู้ให้นะคะ ในเพศแม่ หรือว่าคุณผู้ชายคุณก็มีความมีเมตตา คือมีความเป็นผู้ให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่ Inner Goddess อยากจะบอกว่าในช่วงนี้พลังงานของคุณน่ะคุณมีพลังงานความคิดที่เป็นบวกมีพลังงานที่ดีมีจิตใจที่เป็นแบบความมีเมตตาความเป็นแม่ความเป็นพ่อความเป็นแบบ คนที่แบบ positive thinking อะค่ะ คุณมีแบบนั้นอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะขอให้คุณเป็นขอให้คุณรักษาสิ่งที่คุณเป็นไว้นะคะขอให้คุณน่ะ เป็นคนที่มีจิตใจแบบโอบอ้อมอารีมีเมตตานะคะพฤษภอย่างที่คุณเป็นนะตอนนี้นะคะแล้วปล่อยจิตใจให้สบาย go with the flow นะคะแล้วคุณน่ะจะดึงดูดแน่นอนคนความรักที่ใช่เข้ามานะคะพลังงานเข้ามาอย่างเร็วเลยอัศวินดาบเห็นไหมคะ เขาอยากจะมาเจอคุณนะคะอย่างเร็วถึงเขาจะไม่เคยเจอคุณมาก่อนสมมุติคุณโสดแต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้เขาก็ได้รับ vibration เดียวกับคุณนะคะในจักรวาลใบนี้นะคะเขาก็ต้องอยากจะเจอคู่ของเขานะคะต่อให้เขาเป็นคนที่อยู่ไกลแต่เขา มาเที่ยวหรือว่าเขาอาจจะทำงานอยู่ในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติแต่เขา ไปเจอคุณนะคะโดยกระทันหันณที่แห่งใดในร้านกาแฟในสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งในโลกออนไลน์นะคะ ถ้าเขาเป็นคนของคุณ เขาก็จะเป็นคนของคุณเข้าใจใช่ไหมคะถ้าเขาเป็นคนของคุณเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่คุณเขาก็จะเป็นคนของคุณและคุณก็จะได้เจอเขาตามที่กงล้อแห่งโชคชะตากำหนดมาให้คุณกับเขาได้เจอกันนั่นเองตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จัดสรรมานะคะแต่ถ้าเป็นคนที่คุยกันมาแล้วสักระยะ บอกได้เลยว่าเขาก็อยากจะมาหาคุณนะคะเขากำลังคิดที่จะเดินทางมาเจอคุณมาเห็นคุณแบบตัวเป็นๆถ้าคุณยังไม่เคยเจอกันคุยกันแต่ทางแชทโลกออนไลน์เขาก็จะเดินทางมาหาคุณอย่างด่วนจีกระทันหันอาจจะเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะ1เหรียญตรงนี้บอกเลยก็อาจจะเซอร์ไพรส์คุณก็ได้มาแบบมอบความรักโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแบบนั้นเลยจ้าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาทางโลกออนไลน์โดยที่คุณแบบไม่คาดคิดอ่ะคุณอาจจะ give up ไปสักแป๊บนึงแล้วอาจจะแบบเล่นแอปเดตหรืออะไรมาสักพักนึงแล้วแล้วคุณแบบเบื่อละหรือว่าแบบโอ๊ยไม่เจอสักทีคนที่ใช่แต่ว่ากงล้อแห่งโชคชะตาแนะนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำเขามาไม่ใช่แนะนำสิยังไงก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดสรรเขามาให้คุณแล้วต่อให้คุณน่ะ บอกว่าโอ๊ยไม่เอาละ จะโลกชีวิตจริงหรือโลกอัปเดตคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ give up ไม่อยากจะเจอคนที่แบบไม่ใช่อ่ะมาแล้วก็ไปไม่เจอคนที่ใช่สักทีแต่ว่า ถ้า vibration มันใช่ เวลาที่เหมาะสมมา เขาก็ต้องมาเจอคุณอยู่ดีค่ะ จะทางโลกออนไลน์ก็เถอะ เขาก็จะต้องเข้ามาแล้วก็คือเข้ามาแบบ inbox direct box หาคุณส่ง message โดยตรงหาคุณหรือหาวิถีทางที่จะติดต่อคุณได้อะมันมีวิถีทางนะคะ ถ้าคนที่ใช่อ่ะเขาก็จะต้องมาในทุกทางที่มันจะเป็นไปได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรเองอาจจะมาจากทางเนี่ย ทางโลกออนไลน์โดยไม่ทันได้ตั้งตัวหรือการงานของคุณนะคะ เข้ามาโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาต้องมาหาคุณมันถึงเวลาที่เหมาะสมของคุณกับเขานั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภอยากให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรคะ เชื่อมั่นในกฎแห่งแรงดึงดูดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะว่าจักรวาลจัดสรรทุกอย่างไว้แล้วนะคะ แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าถูกต้องถูกเวลาก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเมื่อใดที่เวลาที่เหมาะสมมาถึง อย่างตอนนี้พลังงานมันเหมาะสมมาถึงนะคะ ชาวพฤษภก็จะเจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าเขามีใจเดียวกับคุณ เขาเป็นคนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณและเนี่ย คุณก็จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปได้ยาวๆ นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าพลังงานดีนะคะ ราศีเกือบจะแทบทุกราศีเลยในช่วงธันวาคมนี้พลังงานของพวกคุณดีหมดเลยนะคะ คุณจะเจอกับคนที่คุณน่ะ ปรารถนาสิ่งที่คุณขอมันก็จะเป็นจริงนะคะ ถ้าคุณขอให้มีศรัทธาความเชื่อเข้าไว้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมกว้างๆของชาวราศีพฤษภคนโสด ขอให้เปิดใจรับนะคะ เพราะว่าเป็นดวงส่วนรวมนะ ไม่ใช่ส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากเช็คส่วนตัวก็แอดไลน์กันมาได้นะคะ ผู้อ่านยินดีเสมอ ปรึกษาส่วนตัวยินดีด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เจอคนที่ใช่นะคะ เขาจะมาอย่างเร็วเลยนะ เตรียมรับให้ดีๆนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ